สวัสดีครับ อีสานเถื่อนครับผม อยู่เถียงเรือครับ ทางป่ามื้อนี้จะไม่รีวิวไอ้เตาดินครับผมขวดเตาดินครับ นี่ลองทดทดสอบต้มน้ำมั้งเด้อครับพุ่นเดือดดีขนาดครับ เตาดินเฮาขุดขุดขุดเห็นเป็นรูเฮาจะเอารูขนาดขนาดส่ำหม้อนะครับ แล้วก็ทีนี้เฮาขุดขุดลงไปประมาณยี่สิบกว่ายี่สิบเซนเนี่ยครับยี่สิบกว่ายี่สิบเซนขุดลงไปเลย แล้วก็ขุดขุดตัวนี้ลาดเข้าไป เอาให้ประมาณอันนี้วงรอบประมาณจักอ่าสิบเซนนะครับ วงรอบมันครับ ก็ขุดให้ทะลุไปครับทะลุไปมันตัวนี้ก็สิมีรูลมอีกครับตัวนี้นี่รูลมเจาะเอาเสียมนี่ครับเจาะเข้าไป ให้ไปถึงให้มาถึงข้างในเลยนี่ครับนี่ตัวนี้ก็เป็นแป๊บเหล็ก เป็นรูอากาศลมก็ลมก็สิดูดเข้ามาในนี้ครับก็เกิดเปลวไฟอะไรครับเราก็บ่ต้องไปไปเป่าไปหยังยากครับพู้นอันนี้ก็ที่เราก็เตรียมทะฟืนครับ นี่ครับบรรยากาศเถียงครับนี่เฮ็ดยามบรรยากาศยามเถียงครับเฮ็ดยามว่างยามบ่ว่างก็บ่ว่างยามว่างก็บ่ว่าง นี่ครับผมก็สิประมาณนี้เปครับ เป็นตากอากาศผ่อนคลายครับ นี่ครับ เตาเราก็สิประมาณนี้แหละครับช่วงเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ขุดให้เบิ่งมาก็ใส่เลยลืมถ่ายคลิปให้เบิ่งคันมีโอกาสก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่ล่ะครับถ้าถ้าอยากเบิ่งว่าเฮ็ดแนวใดรูปแบบจั่งใดครับ ตอนนี้เราขุดขุดกลมๆบัดนี้เราก็เอาแผ่นสังกะสีปกลงไป แล้วก็เจาะรูแผ่นสังกะสีเอาดินกลบอีก ครับผมก็เอาไม้ดามก่อนเดะเอาไม้เอาไม้เอาไม้พาดพาดก็เอาดินกลบไปเอาใบไม้ปกลงไปก็จั่งเอาเอาดินกลบลงไปครับนี่ครับ ลองทดลองต้มเบิ่งมันจะไฟมันจะได้อุณหภูมิบ่นี่เราก็ซุกเข้าไปเลยครับซุกเข้าไปอันตัวนี้ตัวนี้เราก็เติมถ่านนี่ขนาดตัวนี้เขาก็ขุดลงไปครับนี่ถ้าถ้าดินต้องนี้ถ้าดินฝั่งทางนี้สูงกว่าเราบ่จำเป็นต้องขุดก็ได้ครับ มันก็ตัวนี้ขุดเพื่อจะวางฟืนนะครับ ตอนนี้เราก็เอาแหย่ลงไปเลย อันนี้ต้มน้ำทดลองเบิ่ง ตัวนี้ก็เปนอนครับ ระเบียง ตัวนี้เป็นสวนยางครับ ยางก็สิได้ประมาณจัก สี่ปีห้าปีแล้วล่ะครับ แต่ว่า บ่ค่อยได้ดูแลมัน ก็ดูแลครับ แต่บ่ค่อยได้ตัดหญ้ามัน ถ้าเราสิ อั่น <coughs> ปิ้งปลาก็ได้เด้อครับนี่ ปิ้งปลาเราก็ เราก็เอาไม้ เราก็เขี่ยถ่านมาหม้องนี้แม่นบ่ เขี่ยถ่านเอามาไว้นี่ เราก็เอาเหล็กตะแกรงมาไว้นี่ก็ปิ้งปลาได้ครับ ต้องให้ทางในเป็นถ่านก่อนเดะ เราจั่งเขี่ยมา เขี่ย เขี่ยมาก็แล้วก็มันสิเป็นถ่านอยู่นี่เนาะครับ ตะแกรง ตะแกรงเหล็กย่างมาใส่ แล้วก็ปิ้งปลาได้เลย ปิ้งปลาปิ้งเนื้อ เตานี่สามารถทั้งปิ้งทั้ง ทั้งต้มได้ แต่ว่า บ่มีแนวปิ้งแนวต้มให้เบิ่งนะครับ มีแต่ต้มน้ำนี่ให้เบิ่ง ว่ามันสิใช้ได้ผลบ่ ต้มน้ำ เออ ก็ ก็พอใช้ได้ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้อีสานเถื่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับผม สวัสดีครับ